เจ็บปวดเลยล่ะ
ใต้ร่มโพธิ์สูงเด่นเป็นสง่าคู่บ้านหลายร้อยปี ถิ่นเชื้อคนดีศรีเมืองน้ำคำลำนำสู่เมืองบั้งไฟพญานาค ขณะนี้ท่านกำลังให้เกียรติรับฟังรายการวิทยุชุมชนทำการกระจายเสียงจากอาคารองค์การบริหารงานส่วนตำบลบ้านโพด้วยคลื่นความถี่หนึ่งร้อยเมกะเฮิรตซ์
ขอแสบจักหน่อยเบาๆ
เอาได้บ่เป็นหยังช่วงเวลาต่อจากนี้ไปท่านจะรับความสำราญกับรายการคืนถิ่นอีสานดำเนินรายการโดย ทิดแก้วขวดตลาด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสำบายดีสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุคนมามือนี้มาพอกันอีกแล้วมือเก่าเวลาเดิมรายการคืนถิ่นอีสานดำเนินรายการโดยทิดแก้วขวดตลาดหรือว่ามหาโหดโจรลักน้ำมันหมู
และ วีเจรัก
เออ เออ <laughs> มามือนี้มีดีเกน้องใหม่มานำ อ่าเดี๋ยวมาจัดโอ้ยรอว่าเป็นไงโอ้ยคนรอ เดี๋ยวมาจัดรายการน้ำกันมือนี้ เอาเว้าไปไล่ใหญ่ห้างพ่อแม่พี่น้องกินลำคาญนะครับมาฟังบทสรุปรายการของเราสักก่อน นะครับ ฟ้าไม่ฝนไม่ฟ้าตกฝนตกฟ้าห้องฟ้าห้องตุ้มพุ่นตุ้มพี่ ฟ้าผ้าหัวป่าหมอ ล่มหักข้อหน่อไม้อย่าลืมใส่แหปลาซิวแหปลาซิวโอ้ยดีเก็บไว้มานำมือนี่เฮ้ย <laughs> ดีเก็บไว้มานำมือนี่อ้าวเว้าไปไล่อย่าห้ามพ่อพี่น้องอย่ารำคาญเนาะหลังจากนี้ก็ฟังเพลงของเฮา
ดีเจไม่เว้าบ่เก่งเด้อ
มันไหม ยังฮัก เอาพูดหน้าไม่หลังไม่กดกันเข้ามากิ้งกลางกันเข้ามาหน้าไม่หลังไม่นะครับ เพราะว่าจะเป็นขอเพลงอีหยังกดกันเข้ามากิ้งกลางกันเข้ามา หน้าไม่หลังไม่ นะพี่น้องเนาะ เอา มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ฮัลโหลอาสวัสดีครับมาจากไหนเนาะอ๋อ ขอฟังเพลงมาตี ครับครับเดี๋ยวจัดให้เพลงหยังเนาะ เออยังหักของอันกู้แค้นนั่นบ่ เออครับครับเดี๋ยวผมจัดให้เด้อโทษจากไสนอครับนี่ อ๋อ จากไอ้ไอ้พ่นมาตี จาก จากไสนี่ไอ้พ่นนี่อยู่ไสนอนี่เนาะ อ๋ออยู่แคมโด อ๋อเฮ็ดงานนี่หยังเนาะ อ๋อตัดไอ้บักโกตัดหยังล่ะมาตีเออเฮ็ดงานอยู่เฮ็ดงานอยู่ไสนี่ อ๋ออิสราเอลโอ้ยอยู่ใกล้ๆกันกันว่าสั่นเด้อจัดให้เด้อ ยังหักเดี๋ยวอ้ายจัดให้น้องนุ่งอ่ะสุขุสุขฝากให้ไผบ่ อ๋อฝากให้นี่ยังเกาะเปิ้นผู้หญิงไร้หัวใจว่าติเออเดี๋ยวอ้ายจัดให้เด้อ อ่าว่าเป็นยังว่าเป็นยังเดี๋ยวจัดให้อืม
จ้าหวัดดีจ้า
ครับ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 อืมอีหยังนะ โอ้ฝากให้อันดีเจน้ำมาติไอ้มหาโหดโจรลักน้ำมันหมูอันบ่เออเออเอออะไรไอ้มหาโหดโจรลักน้ำมันหมูกับอัน นุ่มพญาน้อยเมืองหนองคายกับพ่อใหญ่ป้วงเนี่ยคนผู้เดียวกันเด้อพ่นเด้อ อ่าอ่าเด้อไอ้จัดให้เด้อพ่นเด้ออ่าว่าเป็นหยังครับสวัสดีครับสำบายดีอ่าน้องนุ่ง อ่าน้องนุ่งโทรมาขอเพลง ยังหักว่าซั่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ว่าเป็นหยังเด้อพ่นเด้อ จัดให้ฝากให้ผู้ละผู้หญิง
ขอเพลงขึ้นไอ้สั่งดู
ผู้หญิงไร้หัวใจพุ่นละฝากไปให้ผู้สาวเพิ่นนะครับแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อหลังจากหันก็มาฟังเพลงของเฮา ยังฮักของกูแคนนะครับเนาะ
ความหัก ของสองเฮามันสิจบด้วยการจากลา หอยยิ้มปิมน้ำตาที่ไหลมาจากใจ ของอายคือคอนมาฟาดลงกลางใจและสลายความหักสองเฮา ฟ้ามืดครึมมาลือถือเท่าคือหักสองเฮาจากไกล เฮาต้องลม เย็นพัดมาให้หนาวหัวใจเจ้าจากไป เหลือไว้แต่ความเหงา โอ้ ย ยังหักเจ้า ยังคิดฮอดความเก่าความหลัง ถึงสองเฮาสิอยู่ไกลกันแต่ใจอ้ายบ่เคยห่างไกล ยังหัก คือเก่าคำว่าเฮาบ่เคยเลือนหายเจ้ายัง อยู่ในใจอ้ายคิดฮอดหลายหักเจ้าคือเก่าเด้อคำลา ความหัก ของสองเฮามันสิจบด้วยการจากลา หอยยิ้มพิมพ์น้ำตาที่ไหลมาจากใจ ของอายคือคอนมาฟาดลงกลางใจแหลกสลายความหักสองเฮาฟ้ามืดเกิมมาลือถือเท่าคือหักสองเฮาจากไกล เฮาต้องลม เย็นพัดมาให้หนาวหัวใจเจ้าจากไป เหลือไว้แต่ความเหงา โอ้ย ยัง ฮักเจ้ายังคิดฮอดความเก่าความหลัง ถึงสองเฮาสิอยู่ไกลกันแต่ใจอ้ายบ่เคยห่างไกล ยังฮัก คือเก่าคำว่าเฮาบ่เคยเลือนหายเจ้ายัง อยู่ในใจอ้ายคิดฮอดหลายฮักเจ้าคือเก่าเด้อคำลา ยัง ฮักเจ้ายังคิดฮอดความเก่าความหลัง ถึงสองเฮาสิอยู่ไกลกันแต่ใจอ้ายบ่เคยห่างไกล ยังฮัก คือเก่าคำว่าเฮาบ่เคยเลือนหายเจ้ายัง อยู่ในใจอ้ายคิดฮอดหลายฮักเจ้าคือเก่าเด้อคำลา
คือความฮักที่ใจยังบ่ลืมแม้วันคืนเดือนปีนั้นจะผ่านไปยังมีเจ้าถึงแม้เจ้านั้นมีใครในหัวใจอ้ายนี่ยังเหมือนเดิม
โอ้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 ละนอ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ละนอยังบ่ลืม ถึงเฮาสิจากกันไป ยัง ฮักเจ้ายังคิดฮอดความเก่าความหลัง ถึงสองเฮาสิอยู่ไกลกันแต่ใจอ้ายบ่เคยห่างไกลยังฮักคือเก่าคำว่าเฮาบ่เคยเลือนหายเจ้ายัง อยู่ในใจอ้ายคิดฮอดหลายฮักเจ้าคือเก่าเด้อคำลา คิดฮอดหลายฮักเจ้าคือเก่า เด้อคำลา